นี่ครับ ขั้นตอนการทำขนมบักตาล นะครับ แต่ละคนเห็ดบ่คือกัน สูตรนี้บ่ใส่น้ำเป็นบ่ย่าย
แม่นสวนบ่ใส่น้ำพอน้ำพุ่มๆซื่อๆ
ครับสูตรนี้บ่ใส่น้ำ นะครับแล้วก็บ่
บ่
คั่นแบบผู้อื่น
ได้แขนอู
บ่ได้เขียนอูอ่อนตอนเอ็นแต้น นะครับบางคนก็เขียนอูอ่อนตอนเอ็นแต้นแล้วก็ให้น้ำบักตาลย่อยลงปักปักอยู่กับเบิดมือสามมือก็บ่ได้กิน นะครับอันนี้บ่โดนเด้อครับผมนี่
เฮ็ด
ครับ
ได้เลยเนี่ย
เฮ็ดข้าวเดียวก็ได้กินนะครับให้มันหลายก็เอาไปแช่ ใส่ตู้เย็นใส่ถุงยางไว้ครับแช่ใส่ตู้เย็นใส่ตู้ฟรีซไว้ก็ได้ครับกินได้หมดปีเพิ่นว่านี่นะครับ
ใส่ซอง
ยังหลายอยู่ยายมาอันตัวนี้ก็บ่ทันได้คั่นหมดตัวนี้นี่แหละครับโอ้ยงามเลยครับผม
ค่ะ
เหลียงอุยหุย นี่ครับ นี่ครับบักตาลครับผมนี่ นะครับบักตาลลูกตาลบ้านเฮานี่แหละพี่น้องที่เฮากิน ในอ่อนในแก่นี่แหละ นะครับเอามาจากหัวไฮไปหน้านะครับปลอดสาร นะครับปลอดสารอันนี้ครับหลังจากคั่นแล้วนี่ครับนี่คือก้อน
ปอกเปียกออกดีๆก็ไปล้าง
นะครับ ครับ ปอกเปลือกออกดีๆแล้วเอาไปล้างซะก่อนนะครับเอาไปล้างซะก่อนแล้วก็จังมาคั่นนะครับ
คัน
จังมาคั่นนะครับ
จังมาถู
นี่ผู้มักหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มหลายผู้บ่มักหวานก็ใส่น้อยๆนะครับ
จังมาห่อ ปอกเปียกซะก่อนจังมาห่อเอา
นี่แหละครับ นี่ก็จังมาห่อเอาเนาะ บางคนก็
เห็นบ่น่ะ
เอาไปใส่อูคั่นแล้วก็ไปใส่อูอันนี้บ่แขนอูนะครับไม่แขนอูอ้นต้นเอ็นเต้นนะครับ
ไม่แขนโอ ไม่ลำบากเลย
ไม่ลำบากนะครับ ประมาณอีกประมาณบ่เกิน2 ชั่วโมงก็ได้กินมั้งครับนี่ครับนี่ครับ สวยงามมากครับผมมันหลายก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เป็นไม่ได้
ใช่
ครับนี่ครับใส่ตู้เย็นไว้อย่ากินหมด มันรุ่นมันจังบ่ได้เฮ็ดมันจังบ่ได้มาห่ออีกพี่น้องบักตันบ่ได้สุกมันปีมันสาดเด้
ห่อเอาไว้เดี๋ยวเฮ็ดขนมมากิน
นะครับ ประเภทอาหารที่ว่าสุกอยู่หมดปีก็บ่มีหน้าฝนบ่มีหน้าแล้งบ่มีหน้าหนาวก็คือนะครับอาหารเฮ็ดกินพี่น้องหุงข้าวนี่ก็สุกหมดปี
ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้เย็น
<laughs> นะครับ สำหรับบักตาลนี่ สุกปีละเทื่อพี่น้องปีละเทื่อนะครับช่วงนี้ช่วง จะสุกช่วงหนาให้หนาหน้าเนี่ยครับหนาว่านเขานี่แหละนะครับกำลังสุกนะครับบักตาล
ห่อเอาเด้อพี่น้องห่อเอาเด้อ
ห่อเอา
เอาตะกร้านี่มาห่อเอานี่เห็นบ่นี่
ตะกร้าห่อเอาเป็นบ่โอ้นะครับตะกร้าต้องสะอาดด้วยครับสะอาดตะกร้าสะอาดนี่ครับพวกนะครับ
ตะกร้านี่แหละ ตะกร้า ซื้อมาจากตลาดนี่นะนี่
ซื้อมาตลาดใหม่ๆสำหรับทา นะครับยองบักตาลโดยตรงเลยครับนี่โอ้ยครับ นะครับผู้ที่เอาไป เลียนแบบกับบอสสงวนลิขสิทธิ์เด้อนะครับหรือว่าผู้ที่เฮ็ดแล้วก็มีเนาะครับผมจึงบอกว่า
ไปโลดจังซี่แล้วบ่ต้องไปแขวนอูดอก
นะครับผมต้องบอกว่าแต่ละคนเฮ็ดบ่คือกันนะครับอาจจะคือกันอยู่บางหม่อง นะครับ แต่ว่าก็สิหลายคนเฮ็ด คนก็ใส่ห่อกับห่อไอ้ห่อไอ้ ห้องปลาแดกเขานี่ไหมครับต้องซ่อนนี่มันก็มีคือกันนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนนี่100%แล้วครับแขนอูอ่อนตอนแอนแตนครับ แอนอูแล้วก็ที่มีแนวมาตรงบ่ตรงหนามมันเนาะข้างล่างเนาะครับ นี่คือกันนะครับ
หน่อยปอกปอกปอกอยู่หั่นล่ะ
ย่อยปักบอกอยู่สามมือก็บ่ได้กินพี่น้องเลย กว่าจะได้กิน นี่นะครับโอ้ยหอมนะครับผมนี่นะครับ ยังเหลืออยู่ครับอีก3หน่วยนะครับมันจะบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดดอกมื้ออื่นเพิ่นจะเฮ็ดซุ่มนี่
นะครับมื้ออื่นจังเฮ็ดนะครับมันหลายเนาะครับนี่
มันสุกจังซุ่มนี่ เฮ็ดซุ่มนี่ไปใส่ตู้ไว้ก่อน
นะครับ มื้อนี้เอาไปใส่ตู้ไว้พี่น้องน้องก็เฮ็ดกินจักหน่อยนี่ล่ะ
แล้วก็เฮ็ด เพิ่นละ
นี่แหละครับเพิ่นว่านี่เห็นบ่นี่ครับอร่อยครับผมเอ้ยนะ นี่ครับ นี่นะครับในนี่ครับหลังจากที่คั่นแล้วครับคั่นแล้วนี่พี่น้อง เอาไปโยนใส่ หัวไหไปหน้าพี่น้องมันเกิด นะครับ
เพิ่นน่ะจะไปโยนใส่ฝายเพิ่นเด้อนี่
ใช้ไฟก็ได้นะครับมันเกิดนะครับ
เกิดคนทางฝายเพิ่นเด้อนี่
นะครับเกิดแล้วก็สามารถ เป็นที่ยึดที่ดินยึดอย่างใดต่างๆพี่น้องผู้คนก็ไปปลูกนะครับ
จะเอาไปทิ่ม ไว้ ต้องลองแต่งแรง
นะครับมันเกิดขึ้นมา
คล้องนี่ก็จะหิวไป
นะครับเดี๋ยวเสียเอานะครับ
นี่
เกิดขึ้นมาก็ยึดข้างถนนเป็นประโยชน์ต่อไป
นั่นล่ะก็ไปเฮ็ด
นะครับเป็นประโยชน์ต่อไปนี่ครับ
นั่นล่ะอันฟังลูกเท่าเฮานั่นก็ไปเฮ็ด
เดี๋ยวไปโยนใส่หม่องลูกเท่า
ใส่ไปโยนไว้เด้อ
หม่องโยนไปต่ำๆนะครับให้มันเกิดนะครับพี่น้องเป็นโฮมก็ได้ใหญ่มาเป็นหน่วยบักตาลทุกมือประมาณบ่กี่ปีนะครับก็ได้กินหน่วยนะครับ
จะไปโยน
สมัยก่อนเพราะว่ามันจะเริ่มคู่มือเพราะมันปลูกข้าวเดียว นะครับปลูกข้าวเดียวก็ได้กินหน่วย นะครับ นี่ครับ ครับผม
โยนไว้อ่ะ
เหลืองเออเฮ้อ
โยน
เห็นไหมพี่น้อง ดูลายดูลายข้าวเดียวสีแล้วแล้วครับนี่ ครับ โอ้ยงามครับผม มึงครับมึงโอ้ยนี่นะครับ ครับงามครับผมงามนี่ครับผมงามไม่ดีครับ นี่ครับย่อยปกลงมานี่ครับนี่ครับ งามไม่ดี สวยงามมาก สวยงามจริงๆครับ นี่ครับตาลปอกเปลือกแล้วครับ อันนี้พระท่านปอกเปลือกปอกเปลือกแล้วเอาไปล้างดีๆครับล้างต้องน้ำสะอาดด้วยครับผมบ่เป็นไปล้างน้ำให้หน้าเด้
น้ำฝนเด้อ
ล้างน้ำผลอย่างดีน้ำต้องสะอาดนะครับทุกอย่างต้องสะอาดครับย้ำนะครับ100%ครับพี่น้องปลอดสารพิษสารเคมี เนาะครับหลังจากนี้ก็ไปแช่ไว้เฮ็ดกิน ขั้นตอนเฮ็ดกินมีอย่างไรย่ายกับตอนเฮ็ดกิน
ก่อนเฮ็ดกินก็มีแป
มีแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียว
ครับแป้งข้าวเหนียวนะครับแป้งข้าวเหนียวครับแป้งข้าวเหนียวมาใส่
วันนี้เขาก็ มาเขา
มาเข่าเอาตำบ่ยาย
เหนียวเฮานี่ละตำใส่อีกมันจัง
ตำใส่เพื่อหยังเพื่อว่า
เป็นขนมโบราณ
ขนมโบราณเพื่อว่าบ่ให้มัน
ว่าเป็นขนมเพิ่นขายเด้นี่
นะครับ อันนี้ก็เห็ดกินนะครับเห็ดกินนะครับเห็ดกินในครัวเรือนนะครับขนมโบราณนะครับ
ขนมโบราณหมู่นี่ขนมไอ้หมู่นั่นเพิ่นก็เอาแป้งฟูเฮ็ด
นะครับเมื่อมันเห็ดขาเห็ดแป้งผู้เห็ดเนาะ
อันนี้ขนมโบราณนี่
อันนี้โบราณเห็ดกินแต่โบราณโบราณแต่พอแต่แม่
ชาวบ้านของเฮา
นะครับ
พ่อแม่พาเฮ็ด
มากกะอยากได้ครับหอมห่วยๆพี่น้องโอ้ยน้องใครอยากให้ FC ได้เห็นนี่ครับว่า มันหอมซำใดนะครับ ผมถือกินอยู่นี่ก็ หิวเลยครับผม หอมห่วยห่วย นะ
เจ้าเดียวกับหมดนะ
ข้าวเดียวกับสีแดงครับผมเห็นบ่นี่แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวกับสีแล้วแล้วนั่นเห็นบ่แป๊บเดียวครับรวยลายรวยลายข้าวเดียว
เป็นนี่ละมาเอาไปแขนอู้ดอก
นี่ครับ บ่ต้องเขียนอู นี่มันครับผมครับ
แขนดอกอู้
ไม่ต้องเขียนอูนะครับไม่ต้องเขียนอูพี่น้องนี่เราครับผม นี่ครับขั้นตอนครับหูนี่นะครับ หูคือเฮาอัน หูอย่างสักอย่างนี่แหละครับผม นี่ครับ มันจะไหลหลอดลงไปข้างล่าง เห็นบ่แป๊บเดียวผมเห็นบ่ผมเห็นบ่ข้าวเดียวโอ
เนี่ยปกปก้
ยงามครับผม โอ้ยเดี๋ยวจากข้าวเหนียว ขุยมันกะกักตรงนี้ ครับ
เอ็ดวัวเหยาะอยู่ไว้เนาะ
นั่นก็งามเลยครับผม เลี้ยงอุ้ยหุย
แต่แม่นบักตาลต้นน่ะอยู่พ้นค้อนค่ะมันซ้ำนี่ได้เต็มหมอเลยเดี๋ยวนี้
นะครับหน่วยใหญ่ครับ
ได้เต็มหมอเลยเดี๋ยวนี้
นะครับบักตาลนี่ครับลังหน่วยบอกซื่อๆครับพี่น้องนะครับลังหน่วยแบบผมว่าเป็นทอบักเผาหน่อยเด้อผมอันนี้บ่ใหญ่ครับแต่บ่หอมนะครับหอมครับ อันนี้บ่ใหญ่แต่บ่หอมเนาะครับลังหน่วยหน่วยใหญ่อีหลี ครับ
ที่คุ้มค่าบักยางไทยเลยค่ะ
หน่วยใหญ่แห้ง นะครับเอ้าเรื่องขอบคุณผู้เป็นมาให้แล้วก็ขอบคุณป๋าไส้เด้อนะครับป๋าไส้เป็นน้องไปย่อมนี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยเพิ่นเอามาฝากป๋าไส้ป๋าไส้นะครับเพิ่นเอามาฝาก นะครับนี่ข้าวจี้ก็มาฝากป๋าฝ้ายป๋าไส้นะครับคุณพ่อทรายวัยพัฒน์นนพยอมนี่แหละครับศรีสว่างมุสาโลเอสนะครับ นี่นะครับ โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องนี่นะครับ ที่มีแป้งข้าวเหนียวมาตำใส่ นะครับ หันเฮามาตำใส่มันก็สิแหลวแห้งเห็นบ่
เดี๋ยวแห้งมีบักพร้าวน้ำตาล
นี่บักพร้าวน้ำตาลน้ำตาลกับผู้มักหวานก็ใส่หลายเนาะผู้บ่มักหวานก็บ่ใส่หลายแล้วแต่นะครับกินหวานหลายก็หลายอย่างกูมือครับพี่น้อง เป็นเบาหวาน นะครับ อยากเห็นคนเป็นเบาหวานเป็นเมืองอยู่โรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยครับเจ้าก็ไปอุ้มหนองไฟล่ะ <laughs> ผมนี่แหละผู้หนึ่งก็เป็นเบาหวาน นะครับ แต่ว่าให้มากินหวานกับว่ามีแห้งนะครับผมนี่
จัก
นะครับแป๊บเดียวกับแป๊บเดียวนี่สีแดง
เขาบักตาลสุกแล้วมาคุยเนี่ย
เนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่โอ้นี่แหละครับ นะเป็นยุ่งเป็นใหญ่ครับพี่น้องคนนะ โอ้ยครับนะ
หาเขา เป็นตะกินนะ
โอ้ยนะครับตั้งแต่เห็นแต่เสียงเลยเป็นไดกินนะครับพี่น้องนี่ครับ
เห็นบ่เห็นบ่
หอมห่วยห่วยนะครับผม มึงหรอครับมึงหรอครับหอมห่วยหอมห่วยห่วย
บ่ได้ไปแขนอูยากเด้
นะครับบ่ต้องเขียนพี่น้องย้ำนะครับ
อบ่จะไปเอาอูหลานแขนเด้อนี่เฮ็ดแบบนี้
บางคนก็เอาอู้หลานบางคนก็เอาปลาเพี้ยอีโป บ่ตามซื้อพี่น้องบางคนเนาะครับมีอีหลีนะครับผมประท่านโทษนะครับเอาอู้หลานที่เฮาเอาหลานนอนนี่แหละนี่ครับนี่ครับ อู้หลานนอนนี่ครับแต่ว่าสมัยก่อนเป็นอู้แพอีโปเนาะนี่นะครับอู้จังซี่แหละครับสมัยก่อนแพอีโปมัดใส่อัน มัดใส่ไม้เฮ็ดอู้บ่ลงตรงเตียงนั่นล่ะ พ่อหลานบ่นอนก็เอามาแขนบัก ใส่บักตาลนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับเพิ่นลางคนก็เอาไปแพร่ต่างหากมีคือกันครับผม อันนี้ย้ำนะครับบ่ได้แขนอูนะครับบ่ได้แขนอู ไม่ได้แขนอูอ้นต้นเอ็นเตี้ยนนะครับผม
ไม่เลยสะอาดเลยสะอาดสะอ้าน
บ่ได้แขนอู นี่ครับสะอาดสะอาดนี่บ่ได้แขนอูนะครับผมนี่ นะครับอยู่บ่โดนกะสีกินแล้วน้ำลายไหลหยาบๆ
ใครจะกินก็ มาเลย
ย้ำนะครับอันนี้บ่ได้เฮ็ดขายนะครับคือเอิ้นว่าเฮ็ดขนมบักตาลโบราณนะครับแต่ว่าการเฮ็ดนี่บ่ได้แขนอูนะครับ เฮ็ดรวดเร็วบ่ได้แขนอูอ้นต้นเอ็นเต้น
ไปเอาแป้งมาทำเลยจะทำกินวันนี้ก็ได้นี่หรือจะทำกินวันนี้สักหน่อย
นะครับผม แล้วแต่นะครับแต่ว่าก็อยากรู้หรอกว่า
<laughs> สักถุง
แล้วแต่ อันยกขึ้นมึงนะยายปิดหน้ากล้องยกตัวนี้ขึ้นมึง
อ่ะ
นี่ครับพี่น้องยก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  นี่ครับโอ้ยพี่น้องมึงครับผม
มึงกลนมันนะ
ไปเลยไปมึงนะกดมือยกขึ้นมึงนี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ สะอาดปลอดภัยดีครับผมนี่ครับสะอาดปลอดภัยเดี๋ยวจะได้ยกดีก็
เห็นกับตาบ่
นี่นะครับติดตามตอนห่อนะครับตอนห่อเห็นไปได้ครับผมติดตามตอนห่อ